โอเคมีคนใหม่ๆไหมครับวันนี้ถ้าคนใหม่ๆเนี่ยผมขอเล่าประวัตินิดหน่อยนะฮะผมชื่อชาญวิทย์แล้วก็
นี่ ค่ะ
ทำธุรกิจส่วนตัวด้าน เอ ไอ นะฮะนะที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็เป็น เคยเป็นอาจารย์เดี๋ยวผมเล่าประวัติผ่านสไลด์เลยนะครับก็
อือฮึ
ก็จบปริญญาเอกนะครับวิศวกรรมไฟฟ้านะครับจากที่ เอ ไอ ที แล้วก็ไปอยู่ที่อเมริกานะครับทำวิจัยกลับมาก็ ก็มาเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับก็สอนหนังสือก็เป็นงานที่ชอบนะครับตอนนั้นก็มีความสุขมากที่เราจะ ได้ทำงานที่เราเรียนตรงมานะครับแต่แน่นอนว่า เราก็มีโอกาสที่เราได้เลือกงานนะทำงานหลายอย่างนะเราก็มาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์เนื่องจากเราทำ research มาหลายปีแล้วก็มาก่อตั้งบริษัทนะฮะ หลังๆก็จะมีคนเชิญไปบรรยายเรื่องนี้นะเป็นเป็นส่วนใหญ่เลยนะเป็นงานระดับประเทศหมดนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะในอุตสาหกรรม เอ ไอ นะในประเทศไทยนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ ผมเองก็เป็นโค้ชของการทำธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับก็นะสอนนักเรียนมาแล้วเป็นพันคนนะผู้ประกอบการจริงๆก็ทำให้กับกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็
ค่ะ
ก็แล้วก็หลายร้อยคนนะครับก็ที่จริงแล้วการทำธุรกิจเนี่ยนะครับก็
พอสมควรค่ะค่ะ
มีความท้าทายเยอะนะครับนะผมเองนี่จริงตั้งใจทำธุรกิจมาหลายอย่างนะครับตั้งแต่เปิดโรงเรียนติวเตอร์ขายของต่างๆนะครับเราพยายามจะ หานะสิ่งที่ว่าเออทำไงให้ชีวิตเราดีขึ้นนะฮะนะจนวันหนึ่งเนี่ยเราก็
ค่ะ
วางแผนนะว่าจะทำธุรกิจอะไรดีนะครับจากที่เราเคยเปิดติวเตอร์ซึ่งมันเหนื่อยมากแล้วก็ จริงๆสอนหนังสือก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าสิ่งที่เราก็อยากจะดีขึ้นอีกนะครับ
อืม
มีพอดีพี่สาวเนี่ย upline ก็คือคุณปริยานะก็มาชวนบอกว่าทำ แอมเวย์ไหมนะพอดีคุณปริยาเขาก็
อืม
เข้ามาทำ แอมเวย์ก่อนผมไม่กี่วันนะครับเขาก็มาชวนผมก็ว่าเฮ้ย
ค่ะ
แอมเวย์ดีนะทำไปเลยผมว่ามันเสียภาพลักษณ์แต่นั้นก็จบไปเองละนะมันดูสิว่ามันยังไงว่าด็อกเตอร์มาทำ
อืม <laughs>
แอมเวย์ไม่ใช่เรานะแต่โชคดีที่อ่าแอปอ่าพี่ปูนะครับก็เขาก็เข้ามาในในในกลุ่มของ
ขายของ
A+Heart Academy นั่นเนี่ยเขาจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ที่เป็นมืออาชีพมากมีหนังสือนะครับมีแฟ้ม sponsor ผมมาอ่านเองนะครับที่จริงก็ต้องขอบคุณ upline ที่นะครับเข้ามาในธุรกิจนี้เพราะว่าอ่าพอผมอ่านปั๊บผมเข้าใจว่า แอมเวย์มันไม่ใช่งานขายเล็กๆน้อยๆนะเจออาจารย์ยงยุทธนะเป็นอาจารย์ลาดกระบังนะครับก็สงสัยเอ๊ะมันเป็นด็อกเตอร์มาทำ แอมเวย์เหมือนกันนะก็งงนะ
อืมอืม
จริงอ่านแผนธุรกิจเนี่ยอ่านนะไม่ไม่ได้ซับซ้อนเลยก็เข้าใจว่าเฮ้ยงานเนี้ยมันแค่เราสอนคน สามสี่ คนช่วยกันลึกลงไปถ้าเขาเก่งเขาทำได้มันก็โตลึกลงไปธุรกิจมันก็โตวันนั้นเห็นเงินแค่ห้าหกหมื่นก็ตื่นเต้นแล้วนะฮะนะเพราะเราจบด็อกเตอร์มาเราได้เงินเดือนแค่สามหมื่นเองนะสองสามหมื่นเองนะ
อืม อืม <chuckles>
นั้นเอ้ย
อือฮะ
ไม่จริงธุรกิจดีมากเลยลงทุนอะไรเงี้ยนะเพราะเราเคยทำธุรกิจมาก่อนเราลงทุนเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ยากไม่ยากเลยเข้ามาเรียนรู้กับอ่ะนะครับนะกับ
<chuckles>
upline ก่อนนะครับง่ายที่สุดนะครับแล้วก็นะ มีจังหวะนะครับตอนนี้ก็มาอยู่เชียงใหม่นะครับมาทำธุรกิจส่วนตัวที่นี่ด้วยแล้วก็ทำธุรกิจแอมเวย์นะครับตอนนี้องค์กรผมก็ค่อนข้างเติบโตนะครับแล้วก็มีเป้าหมายว่านะปีบัญชีหน้าเนี่ยนะครับสิงหาคมเนี่ยผมเป็นมรกตแน่นอนเพราะตอนนี้เนี่ยทุกสายเนี่ยตั้งใจกันมากแล้วก็มีเป้าหมายกันทุกคนนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสแล้วแหละที่คนรุ่นใหม่นะครับที่จะมาสร้างชีวิตด้วยกันนะครับโดยเฉพาะยุคที่ออนไลน์มันเปิดตัวเรียบร้อยนะครับนะวันนี้ก็บอกว่า ใครเห็นแอมเวย์เล็กวันนี้ต้องบอกตรงๆว่าเสียดายมากนะต้องมาคิดใหม่ทำใหม่ทำแบบใหญ่ๆนะคะให้คุ้มค่านะผมเองก็เมื่อก่อนก็เนี่ยนะตอนสามสิบเป็นนักวิชาการแล้วเราเรียนรู้เปลี่ยนแปลงทำธุรกิจ Health and Beauty มันก็ต้องหน้าตาดูดีมีมีความสุขนะฮะไปคุยขายโปรตีนคุย Double X นะครับเขาก็ดูหน้าเราก่อนเฮ้ยหน้าเราดูสุขภาพดีป่ะนะเรายังแบบนะ
เออเออ
หน้าตาก็เป็นไงมัน อ่าแต่วันนี้นะ นะมันดีทุกด้านนะเราสุขภาพดีเราทำธุรกิจเดิมแล้วก็ดีงานงานแล้วก็ดีธุรกิจแอมเวย์แล้วก็ดีด้วยมันดีทุกด้านนะครับนะสามารถทำคู่งานประจำได้นะครับทีนี้
อืม
ทำไมต้อง sponsor วันนี้เนี่ยหัวข้อที่ผมจะมาคุยเนี่ยนะครับนะทำไมต้อง sponsor ผมเวลาสิบห้านาทีใช่ไหมอาจารย์อ่าสี่สิบห้า
อืม ค่ะใช่ค่ะ
อ่าสี่สิบห้าจดไว้ก่อนอย่าลืมนะครับโอเค
ค่ะ
ก็นะหัวข้อผมวันนี้คือ step การนะ sponsor นะเดี๋ยวผมเริ่มนี้ก่อนดีกว่าทำไมเราต้อง
สปอนเซอร์ค่ะอาจารย์
sponsor นะครับนะส sponsor เนี่ยนะภาษาไทยแปลว่าการสนับสนุนนะครับเราต้องสนับสนุนผู้อื่นนะครับเราทำธุรกิจนี้เนี่ยเราต้องการที่จะมีอ่าจริงๆแล้วทุกคนเข้ามาธุรกิจนี้มีโจทย์ชีวิตอยู่แล้วนะต้องการชีวิตที่มันสมดุลต้องการความมั่นคงในชีวิตถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสร้างองค์กรเราต้องมีเครือข่ายของผู้บริโภคนะเราต้องมีคนที่มาทำธุรกิจขยายแฟรนไชส์ขยายธุรกิจกับเรามันถึงจะเป็นธุรกิจใหญ่ได้หลายสิบล้านหรือเป็นร้อยล้านได้
ค่ะค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเลยต้องเริ่มที่จะฝึกฝนที่จะ sponsor คนเข้ามานะไม่มีบริษัทไหนนะครับทำอยู่คนเดียวนะแบบนั้นไม่ได้ว่าเป็นบริษัทเรียกว่า self-employed นะถ้าเราจะตั้งเป็นธุรกิจเนี่ยมันต้องมีองค์กรมีคนนะคนก็เริ่มจากเรานี่แหละที่เรานะสร้างขึ้นมาจากตัวเราคนแรกแล้วก็ขยายไปนั้น
เออ ค่ะ
นี่แหละเป็นที่ไปที่มาว่าทำไมเราต้องสนับสนุนผู้อื่นนะครับเราต้องขยายองค์กรเราต้องมีนะฮะธุรกิจที่มันใหญ่ขึ้นทำคนเดียวไม่ได้นะครับการให้นะครับที่ยิ่งใหญ่ก็คือการให้โอกาสนะครับผมนะแอมเวย์คือการเปิดโอกาสให้ผู้คนเข้าใจธุรกิจเข้าใจชีวิตตนเองนะครับสามารถที่จะทำชีวิตตนเองให้ดีขึ้นได้นะครับที่สำคัญคือยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
แนวคิดของการ sponsor คือเราเนี่ยนะเป็นผู้ให้นะช่วยเหลือผู้คนนะให้ดียิ่งขึ้นนะช่วยเหลือชีวิตผู้คนนะครับช่วยเหลือผู้คนให้มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือหัวใจเลยนะครับนะถ้าเราคิดว่าเราเป็นผู้ขอเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ค่อยนะนะอยากจะไปคุยกับใครเนี่ยถ้าเกิดใครมีหนังสือเนี่ยอาจารย์เขียนไว้ดีมากเลยนะนะหน้าร้อยเก้าสิบเนี่ยนะครับ
อืม อืม อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
เนี่ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวผู้มุ่งหวังนะครับไม่ว่าเขาจะมีอาชีพรายได้อายุอาวุโสกว่าเราสูงกว่าเราแน่นอนนะแอมเวย์ให้เขาได้มากตอบโจทย์ชีวิตเขาได้นะ นะไม่มีใครดีมากกว่าแอมเวย์ดีเกินไปสำหรับแอมเวย์นะอย่ากลัวความล้มเหลว
อืม อืม อืม
เนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าเนี่ยถ้าถ้าเราเพื่อนเราเป็นคนดีนะเพื่อนจะไม่หัวเราะทำลายน้ำใจเราหรอกนะเพราะว่าเราตั้งใจที่ไปบอกเขาเรื่องดีๆถ้าเขาไม่สนใจเขาจะบอกว่าไม่หรอกขอบคุณนะนะที่ให้โอกาสตรงนี้นะ
อืมอืม ค่ะ
แล้วเนี่ยแอมเวย์เป็นโอกาสเป็นโอกาสที่เราจะนะแบ่งปันผู้คนนะครับให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับนะไปบอกเขาด้วยใจนะครับไม่มีปัญหาทีนี้
ค่ะ ค่ะ
วันนี้แหละฮะ step การ sponsor นะครับนะ step การ sponsor เนี่ยมันมีไม่กี่ข้อหรอกครับมีประมาณเนี่ยหกข้อนะครับนะอ่าเนี่ย
อือฮึ
แรกเลยทำตาม step นะถ้าเราทำตาม step นี้จะง่ายมากแล้วเราก็จะสอนองค์กรเราทำตามได้ step แรกเลยนะครับจดและวิเคราะห์รายชื่อก่อนนะครับนะ นะถามว่าเราทำธุรกิจนะเราไม่จดเลยเราอยู่ๆแล้วเจอใครชวนเลยโอกาสสำเร็จน้อยมากเราต้องจดแล้วก็วิเคราะห์นะเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง
อืม
แล้วค่อยติดต่อนัดหมายในการติดต่อนัดหมายเราก็ต้องคุยฟอร์มนะด้วยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าคุยฟอร์มคืออะไรนะครับ
อืม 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 อืมอืม
สนทนาเปิดใจแอมเวย์เป็นเรื่องเข้าใจไม่ยากหรอกครับแต่ว่าเปิดใจเนี่ยยากที่สุดเราต้องเปิดใจเพื่อนให้ได้นะครับนำเสนอแผนธุรกิจอย่างมืออาชีพนะนะครับสาธิตผลิตภัณฑ์เดี๋ยวนี้ก็ง่ายละนะครับทำออนไลน์ก็ทำ
อืมยูทูบค่ะ
ส่งสื่อส่งอะไรไปนะ
ค่ะ ค่ะ
นะ อ่าปิดออกแบบตอบคำถามนะครับผมนะ
อืม
จดวิเคราะห์รายชื่อนะครับทำยังไงทำเป็นตารางแบบนี้ครับนะทำเป็นตารางแบบนี้นะครับ
อืม
ในหนังสือก็มีนะครับถ้าใครมีหนังสือนะไม่มีหนังสืออยากได้ก็ถาม
อืมอืม ค่ะ
upline นะครับ upline มีทุกคนนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ อ่าวิเคราะห์รายชื่อเลยนะครับวิธีวิเคราะห์คือยังไม่ต้องคิดว่าเขาจะทำไม่ทำนะแต่ว่าผมแนะนำ
ค่ะ อือฮึ
downline ผมบอกว่าคิดง่ายๆแบบนี้ เราลอง list ญาติเรานะมาสักสิบคนกลุ่มญาติเราสิบคนเพื่อนตอนเด็กๆนะอนุบาลถึงมัธยมสักสิบคนเพื่อนปตรีสักสิบคนนะ
อืม อืม ค่ะ
นะครับเพื่อนที่ทำงานสักสิบคนนะครับนะได้ละสี่ห้าสิบคนถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
list มาเลยครับอย่างน้อยห้าสิบคนบวกลบนะครับนะ
ค่ะค่ะ
แล้วเราก็บอกเออเนี่ยวิเคราะห์ใส่อาชีพเข้ามาหน่อยให้ upline รู้หน่อยว่าอาชีพก็คืออะไรนะถ้าเป็นกลุ่มผมผมจะใส่เลยอายุเท่าไหร่ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าไหมนะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ผมค่อนข้างเลือกนะ
อือ ๆ
ทำทำธุรกิจนี้ผมก็เลือกคนเข้ามานะผมทำบริษัทส่วนตัวผมก็ไม่รับคนเข้ามาส่งเดชนะผมก็ต้องเลือกคนสัมภาษณ์มาสามรอบสี่รอบใช่ป่ะแอมเวย์ก็เช่นเดียวกันนะฮะผมก็ต้องเลือกคนเข้ามานะคนนั้นน่ะวิเคราะห์เป็นไงครับ
อืม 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 อืม
A B C D เป็นคนทัศนคติดีไหมความเชื่อมีความเชื่อตนเองหรือเปล่าเราเชื่อเราด้วยไหมนะครับอ่ารับผิดชอบไหมนะครับขยันไหมนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับฝันใหญ่ไหมอ่าตารางนี้ดีมากเลยนะทำง่ายๆใน
ค่ะ
Excel Google Sheet ก็ได้นะครับ Google Sheet ก็ส่งลิงก์ให้
อืม
upline ดูเลยนะ ง่ายๆเลยนะครับผมอ่า
ค่ะ
เอา list ลงมานี่ step ที่สองเนี่ยติดต่อนัดหมายเนี่ยนะครับติดต่อนัดหมายนี่ก็ง่ายแล้วช่องทางมันเยอะนะครับนะ
อือฮึ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ออนไลน์ก็ได้นะครับที่จริงเนี่ยนะครับถ้าเราสนิทกันเนี่ยวันก่อนผมยังถามเพื่อนผมเลยเฮ้ยไม่เจอกันนานเลยเนี่ยขอเบอร์หน่อยมีธุระคุยด้วยนะนะ
อืม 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 อืม
ก็โทรขอเบอร์ก็โทรคุยกันเลยไม่ยากนะเอาจริงแล้ววัยรุ่นสมัยนี้อยากจะไลน์อยากแชทก็ได้นะแต่เราต้องมีวัตถุประสงค์
ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะนัดหมายได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราควรจะต้องคุยฟอร์มอ่าเฟิร์สคุยฟอร์มฟอร์มคืออะไรครับ
อืมอืม อืม
เอาง่ายๆผมอ่านให้ฟังนะฟอร์มก็คือว่าหนึ่งเช็คว่าครอบครัวเขาเป็นอย่างไรนะหน้าร้อยเก้าสิบแปดนะ
อืม อืม อืม
ครอบครัวเป็นอย่างไรอาชีพการงานที่เขาทำเป็นอย่างไรตอนนี้โควิดเขาโอเคอยู่ไหมถามง่ายๆเลยเนี่ยทักไปเฮ้ยโอเคอยู่ไหมเนี่ยนะยังสบายดีอยู่นะเพื่อนเป็นห่วงมากเลยช่วงนี้เป็นไงกันนะแต่เสาร์อาทิตย์ก็ทำอะไรเรารู้แล้วเขาเป็นคนขยันแบบถามได้เลยเสาร์อาทิตย์ทำอะไรขายของนู่นนี่นั่นนะครับนะ motivation ก็คืออะไรเขาต้องการเงินต้องการทำอะไรในช่วงนี้ผมง่ายมากพอเราเช็คฟอร์มเสร็จเออโอเคเฮ้ยเพื่อนตอนนี้เนี่ยเรามีงานอยู่ทำออนไลน์อยู่เนี่ยเป็นออนไลน์ทั้งระบบค้าปลีกเดี๋ยวนี้คุยกันเนี่ยนะนัดคุยสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะว่างไหมนัดหมายง่ายมาก
ค่ะ ๆ อืม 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 ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
วันนี้นัดเช้าคุยบ่ายยังได้เลยนะครับเป็นแบบนั้นเลยนะครับนัดบ่ายคุยเย็นนัดเย็นคุยกลางคืนคุยได้หมดนะครับวันนี้ผมว่ามันเป็นส่วนสบายมากนะไม่มีปัญหาเลยเรื่องการนัดหมายนะครับ
อืมอืม อืม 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 อืม
แต่ที่สำคัญคือเราต้องรู้โจทย์ชีวิตเพื่อนเราก่อนนะเพื่อนเราต้องการอะไรเราได้ไปตอบโจทย์เขาถูกนะครับการ sponsor คือการไปสนับสนุนเขาไปตอบโจทย์ชีวิตเขา
อืม
ถ้าเพื่อนเราต้องการเที่ยวต้องการดูแลครอบครัวต้องการความมั่นคงง่ายมากที่จะคุยให้เขาเข้าใจธุรกิจแอมเวย์
ค่ะ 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 อืม
อันนั้นจะเป็นช่องถัดไปในการสนทนาเปิดใจถ้าเรารู้โจทย์เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอ้ยมันต้องคุยกันนะมันต้องนัด
อืม ค่ะ
ถ้าอยู่อยู่ไกลกันเนี่ยใช้ซูมนะถ้าเราอยู่ใกล้กันเนี่ยไปหาก็ได้ตอนนี้เขาล็อกดาวน์ในคนในจังหวัดจังหวัดเดียวกันก็เดินทางได้อยู่ใช่ไหมเราก็ไปหาก็ได้นะแต่ถ้าอยู่ไกลคนละจังหวัดก็ซูมนะก็คุยกันเปิดใจเนี่ยเหมือนนั่งคุยกันวันนี้นะไม่ต้องถูกเนื้อต้องตัวกัน
อืม อืม อืมใช่ๆเออๆค่ะ ค่ะ อะฮะ <chuckles>
ยุคนี้เขาเรียกว่าจะเป็น touchless society นะ touchless society คือห้ามแตะเนื้อต้องตัวกันนะครับนะก็ควรจะมีลูกยากกันหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับนะก็เงี้ยนะเราก็พยายามสนนะนะเนี่ยนะสนทนาเปิดใจเขาจะเปิดใจได้ไงนะเราก็ต้องแรลลี่ชีวิตตัวเราแรลลี่ว่าเอ๊ะทำไมเราเจอแอมเวย์แล้วเราคิดอย่างไร
<laughs> <chuckles> <laughs> อืม อืม
ผมเชื่อเลยไม่มีใครแบบโตขึ้นมาจบป.ตรีแล้วอยากทำแอมเวย์หรอกเชื่อผมสินะส่วนใหญ่ก็ต้องแบบว่าเอ๊ะ
อืม <chuckles>
มันต้องยังไงวะแต่ว่ามันทำไมเปิดใจเนี่ยเราก็ต้องเคลียร์เพื่อนเฮ้ยเราลองทำมาต้องหลายอย่างนะเจอแอมเวย์ดีมากเลยวันนี้ทำเป็นออนไลน์ดิจิตอลอยู่บ้านก็ทำธุรกิจได้ให้ลงทุนนิดเดียวให้ธุรกิจมันโตได้จริงว่ะเออเนี่ยนะ
อืม อือ อืม อืม อืม
มีองค์มีแนวความคิดมีแนวทางให้ทำงานเพราะนั้นง่ายมากเลยในการเปิดใจวันนี้นะคุยผ่านซูมก็ได้นะครับวันนี้เอาตรงๆที่สำคัญคือต้องคุยจากใจ
อืม
นะคุยจากใจเนี่ยไม่ว่าจะผ่านซูมหรือไปหาเนี่ยค่าเท่ากันเลยแต่ถ้าเราไม่คุยจากใจต่อให้ไปหานั่งคุยยังไงก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ที่สำคัญคือต้องคุยจากใจนะครับนะอ่า
อืม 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 ครับ
อ่ะนำเสนอแผนธุรกิจนะนำเสนอแผนธุรกิจอ่าที่สำคัญคือวันนี้ธุรกิจเราต้องจุดขายของเราต้องเฮ้ยวันนี้เอาไปปรับแผนนะนะมีคอพลัสนะครับนะรายได้มากขึ้นรายได้เร็วขึ้นและมากขึ้นนะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยโหโอกาสมากมายเดี๋ยวนี้
ค่ะ อืม เออ
ทำกันสี่ห้าเดือนหกเดือนเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้แสนแล้วนะโหโอกาสมากมายสมัยก่อนเขาบอกเขาได้ได้เงินแสนกันเนี่ยโหนะนะ
ว้าวเออ เออ อือฮึ
แล้วสินค้าเดี๋ยวนี้มันก็ง่ายมากออนไลน์ทุกอย่างสะดวกสบายนั้นอ่ะเดี๋ยวเล่าแผนธุรกิจให้ฟังก็เราก็คุยอย่างมืออาชีพแผนธุรกิจไม่ได้ยากหรอกครับถ้าเราเอาจริงๆเนี่ยนะตัวเลขจริงๆแล้วนะไม่ได้มีความซับซ้อนบวกลบ
อืม
แม่กินน้ำไหม
คูณหาร อะไรนะเอาใครแซวผมวะเนี่ยโอเค นะ อ่ะเลยลืมเลยนะครับนะอ่ะประมาณนี้ <laughs> โอเคนะตัวเลขไม่ได้ยากตัวเลขไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ซับซ้อนเพราะนั้นเนี่ยนะก็คุยกันแบบนะเอาแบบนะ step แรกก็ง่ายๆก่อนให้เห็นภาพเออได้เงินได้อย่างไร step สองสามสี่เป็นขั้นเป็นตอนไปก๊อปปี้ทำซ้ำไม่ยากอะไรนะครับนะ
ค่ะ
นะไม่ยากนะครับสาธิตสินค้านะครับอ่าเดี๋ยวนี้สาธิตผลิตภัณฑ์นะก็ง่ายมากถ้าอยู่ไกลกันนะครับก็เน้นเปิดคลิปทำให้ดูก็ได้นะผมสาธิตสินค้าเพื่อนเนี่ยนะผมเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
เนี่ยยาสีฟันผมก็คุยให้ดูได้นะบีบให้ดูเปิดหลอดให้ดูนะบอกคุณสมบัติให้ดูว่ามันถูกได้ยังไงมันได้หมดแล้วครับออนไลน์ก็ทำได้เดี๋ยวนี้ส่งคลิปโอ้โหเปิดคลิปมาร์กี้บล็อกอะไรนั่นน่ะนะที่
อืม
ฟาร์มนิวทริไลท์รีวิวสินค้าเนี่ยมีคนนะแนะนำฟาร์มให้เราเรียบร้อยมั่นใจนิวทริไลท์เพราะนั้นง่ายมากวันนี้ส่งลิงก์ทุกตัวนะจริงๆเนี่ยเบทำคลิปให้หมดแล้วเราไม่ไม่ต้องซีเรียสเรื่องนั้นเลยนะเอาเวลามาโฟกัสในการสร้างธุรกิจได้ง่ายขึ้นนะนั้นการขายสินค้าวันนี้ทำได้เร็วนะแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากคนไม่มีเวลามาดูตอนคืนก็ดูได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยนะง่ายสุดๆแล้วนะครับนะอ่า นะครับผมพูดเร็วกว่าหนังสือแล้วนะครับนะอ่านะครับนะสาธิตสินค้าเนี่ยแล้วก็หน้าสองร้อยหกนะครับนะเนี่ยเปิดคลิปอาจารย์ก็บอกมาแล้วในหนังสือดีมากเลยโอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะครับนะอ่า การปิดออกแบบตอบคำถามนะปิดออกแบบตอบคำถาม sponsor เสร็จแล้วครับมั่นใจเสร็จแล้วต้องปิดนะครับเฮ้ยลองเลยนะเนี่ยวิธีปิดง่ายๆจริงฮะถามเลยฟังแล้วดีไหมอ่าถามเลยฟังแล้วดีไหมชอบตรงไหนอ่าคุยมาเนี่ยนะสามสิบนาทีเนี่ย
อืม
ฟังแล้วดีไหมชอบตรงไหนนะครับถ้าทำได้ดีไหมนะ คิดว่าทำได้ไหมนะ
อืมอืม
อ่านะนะคิดว่าทำได้ไหมถ้าทำได้ดีไหมสองปีนี้เป็นมรกตนะดีไหมนะถ้าดีเนี่ยเดี๋ยวช่วยกันนะถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราออกแบบให้เขาคือยังไงก็ลงทะเบียนมาก่อน
อืม อืมอืม
ถ้าบอกว่าดีแล้วเนี่ยผมชวนเข้าออนไลน์เลยวันนี้นะเปิดแอปก็ได้เปิดเว็บแอปเลยนะครับนะ
อืมอืม
แอมเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอชเรามาเอ้ยดูก่อนนี้ติดอะไรไหมนะครับเออลืมบอกไปว่าตอนที่เราจะคุย
อืม
แอมเวย์ตอนเปิดใจเนี่ยจริงๆก็ควรจะถามเขาก่อนว่านะครับ step ที่ <laughs> นะเดี๋ยวเราจะเหนื่อยฟรีนะครับนะนะช่วงเนี้ยนะครับคุยตรงเนี้ยเอ้ยลาลี่เราไม่เราทำ แอมเวย์แล้วถามเขาหน่อยว่าเออเคยใช้สินค้าไหม เคยใช้สินค้าแอมเวย์ไหมเออรู้จักแอมเวย์ยังไงบ้างเออต้องเคลียร์เขาก่อนนะตรงนี้สำคัญนะอย่าเพราะว่าผมก็หลายทีนะหลายทีเนี่ยคุยเขาฮอตแล้วเขาไปทำกับสายอื่นเรียบร้อยเลยนะครับนะเพราะลืมลืมถามเขาเขาเออเขาติด
เออ เออ เออเออ เออ เออ
เอ บี โอ อยู่สายอื่นเขาก็ตื่นเต้นไปทำนะไม่เป็นไรถือว่าได้บุญแล้วก็โตไปด้วยกัน แอมเวย์แต่ว่าให้ดีคือถามว่าเออเอ้ยใช้สินค้า แอมเวย์อยู่ไหมเอ้ยแล้วคิดยังไงเอ้ยแล้วเป็นไงบ้างเออแอมเวย์เออแล้วแล้วเห็น
เช็คฟอร์ม อืม
แอมเวย์เป็นยังไงบ้างนะก็จะมีสามแบบเนาะคนเห็นด้วย
อืม อืม
นะถ้าเห็นด้วยส่วนใหญ่ทำไปแล้วส่วนใหญ่จะเฉยเฉยส่วนใหญ่เฉยเฉยเนาะ
อืม อืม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 
ส่วนใหญ่เฉยๆแล้วก็นะครับไม่เห็นด้วยนะไอ anti อะไรเงี้ยเราก็ต้องเคลียร์ต้องเปิดใจว่าทำไมเราทำถามเขาก่อนเคยใช้สินค้าเคยทำธุรกิจเอาทำไมเลิกไปล่ะเออดีมากเลยตอนนี้โอกาสดีมากทำไมเลิกไปเพราะอะไรถามเขาก่อนว่าทำไมเขาถึงเลิก
ค่ะ เออ เออเออเออ ค่ะ
เจอเจอเหตุผลน่ะนะเราจะรู้ได้ได้ เคลียร์ข้อโต้แย้งตรงนั้นได้นะเคลียร์คำถามในใจเขาได้
ค่ะ
ปิดออกแบบหมายความว่าเราก็ชวนเขาสมัครออนไลน์ให้มันเลยนะครับติด member ติดอะไรไหมนะเช็คก่อนออนไลน์เช็คได้สมัครเข้ามานะหกร้อยบาทนะถ้าเกิดไม่เอาอุปกรณ์อะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วออกแบบให้เขาออกแบบเลยว่าเออเนี่ยเธอนี่นะโอ้โหเนี่ยอย่างเนี้ยนะมี
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
downline มาคนใหม่เนี่ยนะคุณหมอเนี่ยเขาเพิ่งเข้ามาเนี่ยเป็นคุณหมอความงามออกแบบเลยโอ้โหดีมากเลยเนี่ยมีเนี่ยมี
อืม อืม
มีความได้เปรียบในเชิงธุรกิจนะเขาเรียกว่า unfair advantage มีความได้เปรียบอยู่แล้วเนี่ยทำด้านความงาม
อืม อืม อืม
มีคนเชื่อถืออยู่แล้วนั้นเนี่ยเราทำความงามต่อยอดนะผสมผสานคู่งานเดิมเนี่ยสร้างแบรนด์ให้ดีนะ
อืม อืม
ลูกค้าไว้ใจมากเร็วมากเนี่ยออกแบบเขาเลยไอ้เขาสมมติเขาเป็นคนออกกำลังกายฟิตเนสโหเธอนี่นะนะโหเนี่ย
อืม
เนี่ยติดมีคน follow เยอะแน่เลยแค่แบบนะนะมากินสุขภาพเนี่ยดูแลสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะใครท้วมๆหน่อยก็เอ้ยลดน้ำหนักห้ากิโลทำธุรกิจได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม ใช่ ค่ะค่ะ เออ อา
ออกแบบให้เขาออกแบบให้เขาเลยนะเคลียร์ข้อโต้แย้ง
ค่ะ อะฮะ
เฮ้ยจะทำได้เหรอดูไม่มั่นใจในช่วงท้ายดูเจ๊หลีเจ๊หลีป
อืม ๆ
สี่ทำได้ผมว่าใครๆก็ทำได้ถ้าเพียเนี่ย
เออ
เจ๊หลีก็ขายข้าวแกงอยู่ราชบุรีเนี่ยผมก็ใช้เจ๊หลีประจำเลยนะเจ๊หลีนะขอบคุณมากเลยนะเนี่ยนะ
เออ <chuckles> ตัวเป็นๆนะ <chuckles> เออ ตัวเป็นๆ
นะ
<chuckles>
เนี่ยนะเออใช้เจ๊หลีเลยเนี่ยเอ้ยเจ๊หลีป สี่ขายข้าวแกงเนี่ยนะแนะนำตัวเองนะชื่อจำไม่ได้เลยนะนั่นเนี่ยเราทำได้แน่นอนคุณอุทัยเชื้อคำเนียงอะไรเงี้ยนะเราก็เล่าไปเคสเนี่ยนะเออของแพงก็เคลียร์ได้เคลียร์ได้หมดทุกข้อนะครับนะคนทำเยอะแล้วตัวเลขก็มีแอมเวย์ตัว
อืม เออ <chuckles> เออ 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 เออ
นะครับคนทำน้อยมากนะคนทำน้อยมากนะครับในประเทศไทยนะครับนะแล้วตอนนี้คนตกงานเยอะด้วยนะครับคนต้องการอาชีพที่มั่นคง
อืม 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 ค่ะ
คนที่ไม่ตกงานก็ต้องการอาชีพที่มั่นคงนะผมว่านั่นคือ
อือฮึ
point นะครับนะอ่าเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ย downline ก็เพิ่ง sponsor ออนไลน์กันมานะครับเนี่ยเป็นคุณหมอความงามจริงๆสายแตนก็
อืม ค่ะ ค่ะ
sponsor น้องชายเข้ามาพอดีพี่ก๊อปปี้รูปไม่ทันนะขอโทษทีตื่นเต้นอยู่นะครับนะนะครับนะ
อื ม ๆ ๆ ๆ
เออเนี่ยเราก็ทำออนไลน์ sponsor กันอยู่ที่ไหนก็ทำกันได้ให้ upline ช่วยติดตามก็ติดตามติดตามกันนะเนี่ย downline เขาอยู่กรุงเทพกัน นะ upline เขาอยู่โคราชนะก็ทำธุรกิจได้นะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสนะครับคนแรกที่จะให้โอกาสคือตัวเราเลยนะให้โอกาสที่มาเรียนรู้นะมาศึกษาธุรกิจอย่างจริงจังและที่สำคัญคือเราให้โอกาสเพื่อนนะญาติพี่น้องที่เรารักให้สำเร็จไปด้วยกันสองปีนี้ถ้าคนตั้งใจนะครับทำได้แน่นอนเป็นมรกตเป็นเพชรก็ได้นะครับทุกคนทำได้ครับขอบคุณครับ